จะสีลานิยาจามา ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ ทุติยัมปิ มะยัง
วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันที่ 2 มีนาคม 2564 โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันที่มีการประชุมครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต และเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันตสาวก ผู้เป็นเอหิภิกขุทั้ง 1,250 รูป ที่มาประชุมพร้อมกัน เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยมิได้นัดหมาย ในโอกาสนี้ โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ได้จัดกิจกรรมตามโครงการ ธรรมะ เดลิเวอรี่ ให้แก่นักเรียนในระดับชั้นต่างๆ ได้เข้าร่วมกิจกรรม เช่น การแสดงพระธรรมเทศนา โดยพระภิกษุสงฆ์ การฝึกสมาธิ โดยวิทยากรจากสถาบันพลังจิตตานุภาพ การเวียนเทียนรอบพุทธสถานของโรงเรียน เป็นต้น
พระคุณนั้นตลอดไป